โอเค
ผมไม่เป็นไรผมไม่เป็นไร
เดี๋ยวดู support ให้เดี๋ยวดู
ด่วน
เจอละ
เครื่องบินน่าจะอ้อมไปซ้ายอ่ะ
185
มองซ้ายมา
โอ้ยเจ็บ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 
ไหนไหนไหนอ๋อตรงนู้นเหรอ
ตายไปซะ
มี
เรียบร้อย
อยู่ IS-3 ตรงนั้น
ไอ้สามคันครับไอ้สามหนึ่งคันขอย้
โอ้ยแม่ง
มีกีผาด้วยไอเห็นแล้ว
โอเค
แตกพี่
เนี่ยลูกฮูเทล
กีพายนู่นกีพายนู่นไอ้บ้างละ
เค3 2 1เคไอ M60
1,200
อย่างน้อยก็ล่อมันได้อยู่อ่ะ
M60 gunner แตก engine แตก
รับทราบกังยิงอยู่กดอยู่
M3 Bradley
ไม่ตาสียิงไม่เข้าอ่ะ
M3 Bradley อยู่ใกล้ๆ A3
รับทราบ
โอเค
แตกพี่
แล้วอีก3คันไหนอีก3คัน
โอ้ชิบหายพี่เราจะกด
อ๋อเจอละ
เครื่องบินลำหนึ่งอะพี่เครื่องบินล่วงไปยัง
ไม่เห็น
ยิงเสียง
ล่วง
เสียงเครื่องบิน missile เครื่องบิน missile น็อตระวังโอเคเรียบร้อยตาย ไปใจละ
ตรงหมูตรงไหน
ซอกรอยพี่ซอกสึกเดี๋ยวพูดนะ
ซ้ายหรือขวา ขวาขวา
เป็นไรวะตอนนี้พี่สุดเดินไปข้างหน้าพี่ตรงไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวนี่เลี้ยวซ้าย
ขวา
ซ้ายพี่ผมดูเขายิงที่มาจากซ้าย
แต่เสียงมันอยู่ทางขวา
อยู่นี้พี่อยู่นี้อยู่นี้
นี่เลยก็ผมนั่นแหละผมสปอตนั่นแหละ
ใจเย็นอยู่ใจเย็นใจเย็น
โอเคพี่ซ้ายขวามีกำลังยาออกไป
แบลลี่เจออะไรมีเสียงดังปึ้ง
อ๋อยิงซากครับผม
ไม่รู้ว่าเจออะไร
เอเซนฮาโร่
เจอผ่านอยู่ตรงซอยข้างศพผมอะ
มันไม่บุกเอ
คุณน็อตเดินตรงนั้นแหละจะมีตอกอยู่
มันสปอตอยู่ อยู่ข้างหน้าเนี่ย
คุณน็อตหันปืนมาแล้วหันเหมือนจะหันปืนมานะ
มันไม่บุก A อยู่ มันบุกแต่ B
เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้วล้อมเลย
ฟิลิปอยู่ทางขวานะตัวนึง
ขวาเทิงผมนั่นนั้นกดสมองอะ
มันปล่อยควันแล้วพี่
อยู่นี่นี่นี่อยู่นี่นี่ เรียบร้อย
สวยพี่
ซ้าย
รอบนอกเคลียร์ไหมแบบนี้
โอเค reset B
เฮ้ยก็ผาดหนีว่ะ
ไปตั้งหลัก
หนีเข้า B ป่ะวะ
หนีไปไหนแล้ววะ
หนีไปตั้งหลักเปล่า
เดี๋ยวล้อมขนาดนี้มันไปได้ไงอะ
ไม่ทราบ
มีทางอื่นเหรอวะเดี๋ยวนะ ก็ไม่มีนี่หว่า
ไอไม่ทราบนะ
ไม่ใช่ประดับเครื่อง
ดับเครื่องหรือเปล่า
เครื่อง
มันดับเครื่อง
ไม่ดีแล้วตอนนี้
อ๋อมันเป็นแอ่งนี่หว่าพี่มันอยู่ในแอ่ง
แอ่ง
แอ่งน้ำเหรอ
อยู่ในแอ่งเนี้ยแอ่งเนี้ย
อ๋อ
มันดักอยู่
ตรงซอย
มีอาร์ตี้ไหม
ซอยหน้าพี่ใช่ไหม
ไอมี artillery นะแต่ไอลงไม่ได้อะคือว่าระยะไม่ถึง
นั่นนะ
ซาวีเดน
สวยครับพี่
นั่นแหละสวย
ระวังนะ
พี่รถสวีเดนระวังนะ
รถถังลูกโม่อะไรอยู่ มีทรายนะ
โอเค ดักเอ้ยเนี่ยอยู่นี่นี่หว่ะ
What's up bitch ไม่ใช่
อ๋ออาร์ตี้
อาร์ตี้พี่
ตกใจตะกี้ปืนแหก <laughs> นี่นุ้ยเห็นไหมฮะปืนแหก
แรลลี่เต็มตัวนะเข้าเมืองนะ
มันทางไหนตัวหนึ่งอ่ะ
เงียบมากเลย
เงียบ
มาแล้ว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 
พี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
ของจริง
ของจริง
เตรียมกินเตรียมกิน
ไม่ใช่ engine รัสเซียนะ
เฮ้ยอันนี้ของจริงเลย
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง ชัดมาก
โอเคสวีเดน เดี๋ยวคันสุดท้ายมันน่าจะ save อะ
เสียทำไมเสียไม่ได้แล้ว
save ครับซอมพี่
อืม ไอ้ไม่เห็นมีแววรถถังที่เหลือคันสุดท้ายเนี่ย
จีจี
ไม่ต้องหวังนะเราวันนี้วะไม่ต้องตอนหน้าตอนนี้ตอนนี้ โอเคตอนนี้
ชนะรอบแรก แพ้ไป3ตา
ตาที่ได้แต้มดี
เฮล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 
แม่งมีเอไปเสริม
ไอ้เหี้ยตรงนี้มี
มันอยู่ไหน สุดอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้นี่อีก
ต้มไอ้นี่ระวังด้วยวันออกไอ้ฝั่งเสียด้วยระวังระวัง
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้
นั่นน่ะยิงเลย
โอเค thank you thank you thank you
มึงวิ่งแล้วเมื่อกี้นี้
ซอยนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อีกซอยนึง
ซอยนี้
วิ่ง
มีคันนึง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 
ไปเราวะ
ตัว นี่
โรเดอร์ตายโรเดอร์ตาย
พีทโอลิเวอร์
ซูดเหรอ
มึงเข้าผิดซอย
ทุกคนแฮมทาโร่ล่วงแล้วนะ
ทุกคนใจเย็นนะอย่าลบ
โอเคใช้โรเดอร์มาตายแล้วใช้สู้ได้ไหม
โอลิเวอร์ตรงนี้เป็น MX MF 13 DCA
ใช้มันตายยังใช้
โอเคเดี๋ยว ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้ว
ไอ้ยิงไม่ได้อะประเด็นไอเห็นละไอเห็นละ
โดนลูก
thank you
ยิงเลยยิงเลยโอเค
สวยพี่
โอ้ยใช้กู
IS 4ตายยัง
ยัง
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
อยู่แถวนี้แหละ
อยู่กับเอซีเลยอยู่กับแอ
แล้วพี่จะสตันสักแป๊บนะว่าไหนรถเรา
อยู่ตอนไหน
อ๋อเห็นแล้วตอนนี้ไอ้เอ้ยไม่สิไอ้ T54
นี่ไงได้ยินเสียงเลย
เจอละเจอละเจอละ
เห็นบนแผนที่ไม่มีตัวนึงกำลังไปเออ่ะ
นั่นแหละฮะ
อยู่นอกเออยู่นอกเอ
เฮ้ยไอ้
เจอแล้วเจอแล้วนี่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 
ตรงนั้นอ่ะพี่ออกไปเลย
อยู่หลังโบอยู่หลังโบโอเค
ไอ้เมาอยู่ไหน
ทำเป็นเมามา
ตัวสุดท้ายทาง B มากำลังเข้ามาทาง A
เมื่อกี้เพิ่งยิงแฮมพาโลตายอ่ะ
ว่าจะมา
ท้าย
ไอตัวอีกตัวนึงปักคนอยู่แผนที่เอาเลยเอาหายไปแล้ว
มาช้าจะมานะ
มาช้าแต่มาเร็วนะอยู่สรุปมาเร็วหรือมาช้าวะ
ช้าแต่แม่นนะครับ
ไอตัวสุดท้ายโคตรเอาแม่งวิ่งดุ่มๆไปเอเฉยเลยว่ะ
ช่างหานกล้ายิง
ประเด็นคือมันอยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
ไหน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 
เห็นน้องเมาสิ
โอเค
ยิงปืนผมพังนะยิงปืนผมพัง
โอเคจูทงเวลาไว้ไอ้กำลังไป
นารุยิงไป
เสียงอะไรวะ
ตายไม่รถคนโกง
ประชาพันธ์เลยฮะ
รุมประชาพันธ์
มาแล้ว
อ่าฮะ
เมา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 
เผามัน
เออตายสักที
ไหนวะ
รอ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 ออโต้รอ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 ออโต้พยายามอ้อมหลังอะ
มันหันไปฝั่ง
ไปเลยยิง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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดียว
โอ้เชิต
เออ
รูประชาพันธ์รูประชาพันธ์มัน
จบ
สวย
ทรมาน
ตายอย่างทรมานทำไม
ดันดัน
เหมือนเราเล่น
เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านเข้าไป
เข้าคนละทางมันจะได้หันไปแค่คนเดียวนั่นแหละนั่นแหละรูดไปรูดไปรอแล้วเพื่อนหันรอแล้วเพื่อนหันรูดเลยรูดเลย
คนปืนแตกคนปืนแตก
เอาเลยออกเลยนะลูกเบ็ด
จบ
สวยงาม
ร้อย
เมื่อกี้คุณน็อตนะคุณน็อต
ฮะ
อ๋อน็อตเบซ่าเอาขอโทษขอโทษขอโทษ
น็อตน็อตได้รีเสิร์ชซาบอร์ดได้ยังอยู่
ยัง
โอเค
เฮ้ยถือว่า
หันไปมึงยิงเลยเลยไม่โดน
โอ้โห3 คัน
เอ้า
แบตรี่ว้าวหาไม่เจอเลย
พี่จะดูเออมาแล้ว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 
เข้าบีน็อตเข้าบีน็อตเข้าบีไปน็อตเข้าบีไป
รู้มันไม่ทันมันยิงไม่ทันนะพี่
ตายตายต
เฮ้ยคุณน็อตเป็นหุยสุดยอด
นะครับพี่
เฮ้ย
อุ้ยลุ้นลุ้นเลยเนี่ยใจเต้นตึบตึบตึบเลยเนี่ย
ไอสัตว์ลูกเข็มยิงที่95เด้งไอ้เหี้ยกูตกใจเลย